12 วิธีทำแล้วมีความสุข 1. ไม่ยุ่งเรื่องคนอื่น 2. ไม่นินทาให้ร้าย 3. อยู่ให้ไกลจากคนคิดลบ 4. รู้จักให้อภัย 5. รักตัวเอง 6. ให้เกียรติผู้อื่น 7. ไม่เห็นแก่ตัว 8. มีน้ำใจแบ่งปัน 9. รู้จักพอ 10. กตัญญูรู้คุณ 11. กล้ายอมรับความจริง 12. มีคุณธรรม ทำได้ดังที่กล่าวนี้ ท่านจะพบแต่ความสุขในชีวิต ขอขอบพระคุณคำสอนอันล้ำค่าของอาจารย์ณัฐการ ธรรมสุนทร เป็นอย่างยิ่งครับ